วัสดีครับ อยู่ในช่อง PCP Channal นะครับผมกันกงชวนกินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซื้อชีโคหมาล่านะครับเป็นชาบู นะครับผมสไตล์ฉงชิ่ง นะฮะ อยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว รับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างในกันนะครับผม มีที่ชาร์จแบตแน่นอน มีที่ชาร์จแบตด้วย
ชอบตรงนี้แหละ
<laughs> ชอบตรงที่มีที่ชาร์จแบต มาอยู่ในร้านแล้วนะตอนเนี้ยมาอยู่ในร้านแล้วนะ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อยู่ในร้านแล้วนะ เป็นยังไงครับบรรยากาศ
หอมหอมกลิ่นหอมกลิ่นน้ำซุปมากเลยครับ
แต่น้ำซุปยังไม่มานะ
หอมมาจากที่อื่น
มาจากที่อื่น
แต่คนเยอะมากถือว่าเยอะมากๆคนจีนเยอะ
ส่วนใหญ่เป็นคนจีน ส่วนใหญ่เป็นคนจีนเยอะนะฮะที่นี่ เราจะมาดูว่าเราจะสั่งอะไรแล้วน้ำซุปจะเป็นยังไง
ได้
ปรุงให้ดูซิผู้เชี่ยวชาญ
จะเอาแบบไหนครับ
มึงปรุงมึงเป็นไหมปรุงเป็นไหม
ไม่เป็นพนักงานอยู่
ปรุงไม่เป็น มีใครปรุงเป็นไหมเนี่ย
เอารสแบบเผ็ดหอมดีกว่าเผ็ดหอม
ไปนะฮะค่อยๆปรุงไป อร่อยไม่อร่อยก็โทษตัวเองนะฮะ
ซอสงาอยู่ไหน ซอสงาน้ำมันงา
หยิบให้ครบเซตนะครับผม อย่าผวนอย่าผวน
กูทำมาจากตอนสมัยที่กูไปอยู่จีนแล้วเพื่อนคนจีนสอนมานะครับว่ามันต้องใส่อะไรมั่งแล้วทีนี้
ต้นตำรับเลย
มันเลยกินกับหม่าล่าแล้วเข้ากันดีดี
เข้ากันได้ดีน้ำจิ้มถ้วยนี้นะฮะเหล่ากงเป็นคนปรุง
ลองดูนะครับ
นะ อากงจะลองชิมดูนะฮะเอาเนื้อที่สุกแล้วนะฮะ จุ่มไปเนื้อชิ้นเมื่อกี้นะฮะที่จุ่มน้ำจิ้มของเหล่ากงไปแล้วนะฮะลองดู ต้นตำรับ
เป็นไงครับเห็นไหมมันเข้ากันไหม
เฮ้ย อร่อย คือรสชาติมันลงตัวเลยคือมัน เผ็ดนิดๆหวานมัน
มีความเค็ม
มีความเค็ม
แต่พอหม่าล่าปุ๊บมันก็จะทำให้ไม่
เฮ้ยมันลงตัวมันลงตัวเฮ้ยต้องลองนะเว้ย
ต้องใส่อะไรบ้างอ่ะ
ต้องลอง เฮ้ยอันนี้กูพูดจริง
ในนี้ก็จะมีส่วนผสมก็คือซอสงา น้ำมันงาเต้าหู้ยี้ซอสเอ็กโซ
น้ำมันงา อ๋ออร่อยอร่อย
ก็จะทำให้รสชาติแบบ
วันหลังต้องให้เหล่ากงเป็นคนปรุงน้ำจิ้มให้แล้ว ตอนนี้ก็ต้องช่วยตัวเองนะฮะ เพราะว่าน้ำซุปกำลังเดือดเลยฮะ จุ่มอะไรก็คือปกติชาบูมันต้องเทเนื้อใส่นะ
แต่นี่หายแน่นอนครับ
หายแน่นอนครับเพราะหม้อมันลึกอยู่นะ
หม้อใหญ่มาก ถ้าแม่ตะเกียบหนีบอย่างเงี้ยหายแน่นอน
น่าหายแน่นอนครับมันจะเหลือแค่นี้ฮะ <laughs> มันจะหด
พอดึงขึ้นมาแล้วตะเกียบเปล่าครับ
ตะเกียบเปล่า <laughs> หายไปแล้วครับ
เนื้อจมไปแล้ว
ไปอยู่กับหนุ่มแล้วฮะ
ดูหน้าหนุ่มโซยอยู่
<laughs> อยู่หน้าหนุ่มซวยอยู่แล้วครับผม เรามาลอง
แค่หมูก็อร่อยแล้ว
หมูนุ่มดี
ไม่ต้องเนื้อ แค่หมูก็นุ่ม
มา รีวิวนะฮะจุ่มกับน้ำจุ่มที่น้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจุ่ม
ที่ปรุงเองเมื่อกี้นี้เลยนะ เข้าปาก เป็นไงฮะ เคยกินมาหลายร้านอยู่นะเราอะ
อันเนี้ย ของจริงนะของแท้เลยมาจากจีนแน่นอน
ของแท้แน่นอนเลยนะ ถ้าเป็นของปลอมมันจะแสบท้องนะ
มันจะแสบใช่อันนี้มันหม่าล่าจริง
ใช่ เริ่มชายัง
ๆเริ่มนิดๆเริ่มนิดๆ
เริ่มนิดๆแล้วโอเค ฮะแล้วนี่ก็คือเนื้อวัวนะครับผมที่ไปจุ่มนะน้ำซุปหม่าล่านะฮะ อร่อย ลิ้นชา
ชาของจริงเลย
เริ่มชาแล้วนะ
ดีนะมิน
เฮ้ยเดี๋ยวลองชิมสมองหน่อย
นุ่มมากเลยครับ
นุ่มไหม
ที่กินไปคืออะไรเมื่อกี้
สมองหมูครับ
สมองหมู
นุ่มมากเลยครับ
คืออันนี้คืออันนี้
เหมือนครีมครับเหมือนครีมนุ่มมากครับหอม
มันคาวไหม
ไม่คาวครับไม่คาวนุ่มมากครับ
ไม่คาว คุณเอาไปจุ่มอะไร
จุ่มกับน้ำซุปหม่าล่าครับ
น้ำซุปแดงเนี่ยนะหม่าล่านี่นะ
ใช่ครับดีครับ
เฮ้ยมันต้องลองมันต้องลอง
ถือว่าดีมากครับ
ต้มสมองหมูอยู่นะฮะ อยากจะลองว่าเป็นยังไง สุกแล้วมั้ง
ได้ครับ
โดยเชฟมิน ผู้เชี่ยวชาญด้าน สมองหมูและหม้อไฟจีน
รส
ตักขึ้นมาแล้ว มันเหมือน
กินสมอง
โอ้โห
ลองดู
มันเหมือนกับชีสคัสตาร์ดสักอย่าง
ไม่คาว
ลองดูลองแล้วอันนี้คือครั้งแรกนะครับที่กินสมอง
ครั้งแรกที่กินสมองหมูนะฮะ ค่อนข้างเหลวเนาะ ลื่นด้วย
เฮ้ยไหล
สวบเข้าไป สวบ
เฮ้ยรู้สึกว่า
โอ้โห
น่าจะเป็นอะไร ดีแดงเลยนะมิน
ผมว่าควรต้มให้นานกว่านี้
ต้องต้มให้นานกว่านี้เทค2กับสมองหมูนะฮะ กินเกลี้ยงจานเลยครับผมตอนนี้พ่อมหาจำเริญของเรา พร้อมกับข้าวสวยนะฮะ ซัดเข้าไปด้วยกันแก้ข่าว ยังไม่วางเลยฮะตอนนี้ยังไม่วางเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ บอกนิดนึง
อร่อยครับเหมือนกินครีมเลยครับ
เหมือนกินครีม
เหมือนวุ้นกินวุ้นวุ้น
ถ้าเทียบกับเนื้อหมูทั่วไปเนี่ยเอาสมองดีกว่าใช่ไหม
เนื้อดีกว่า
อ๋อยังได้อยู่
แล้วแต่คนชอบแต่เราผมว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรพอได้
แล้วแต่คนชอบ อ๋อมันต้องลองนะมันต้องลอง มันคืออะไรนะฮะอยากรู้ต้อง ให้ถามคนที่กินอยู่นะครับ
อ๋อ คล้ายๆไอ้กะลอจี
กะลอจี <laughs> มันคือกะลอจี จีจีแต้จิ๋ว
จีแต้จิ๋ว
จีแต้จิ๋วกะลอจีนะฮะ
จีติน
จีจีนกลางเหี้ยเลย
มันเป็นแป้ง
หนึบๆเป็นแป้ง
ไม่เป็นแป้งเหนียวเหนียวหนืดๆแล้วก็หอมหอมงาเอาไปทอดกับงา
รสชาติ
ก็หวานหวาน
หวานหวานนะนะ
หวานหวานหอมหอมหน่อย
แก้เผ็ดแก้ชาได้ เดี๋ยวลองดูกันสำหรับวันนี้ก็อิ่มหนำกันทุกคนนะฮะ
อิ่มมากครับ
รสชาติก็อร่อย
อร่อยมาก
ควรจะมากันนะที่นี่
แนะนำเลย
ชื่อร้าน ซื้ออะไรนะ ซื้อชีโค
คือที่ผูโกอะไร
โคโคโคคือปากเนี่ยฉงชิ่งชาบูฉงชิ่ง อ่านภาษาจีนนี้ให้หน่อยสิ ข้างบนน่ะป้ายเนี่ย
磁器口重庆老火锅，
นี่แน่ไปว่าเลยครับผม
火锅重庆ครับผม
โอ้ยมึงสลับกันโอเคก็ถือว่าอร่อยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ